ตามผู้บริหารสงฆ์ก็ตาม อุบาสกอุบาสิกา สามารถติติงได้สามารถทักท้วงได้สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ และถามว่าสังฆราชเนี่ยจะใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าหรือ มหาเถรสมาคมเนี่ยจะใหญ่กว่าพระธรรม จะใหญ่กว่าพระสงฆ์ในสมัยก่อนหรือ ทั้งที่ในสมัยก่อนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วใครจะติ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่โกรธไม่อาฆาตไม่แค้นเคืองไม่น้อยใจ ฟังเขา อาตมาเชื่อนะว่าถ้ามหาหมีก็ตามคณะมหาของเขาก็ตามศึกษาเรื่องเหล่านี้จริงเนี่ย เลิก ไอ้ที่จะไปเที่ยว ป้องปรามคนนั้นคนนู้นคนนี้ และตัวเองเนี่ยไม่ใช่องค์กรที่ ภาครัฐ ตั้งขึ้น อย่างสำนักพุทธอันนี้ภาครัฐตั้งขึ้น แต่ทนายกองทัพธรรมอันนี้ภาครัฐไม่ได้ตั้งขึ้น พยายามจะสร้างองค์กรของตัวเองขึ้นมา และอย่าบอกว่าองค์กรนี้ไม่รับบริจาครับหลักฐานก็มีอยู่ อาตมาไม่ต้องบอกว่าไปอุบลได้มาหนึ่งล้าน ไปสิงห์บุรีได้มาสองล้าน อันนี้ใครที่ติดตามข้อมูลในสังคมศาสนาก็ต้องรู้ ซึ่งกรณีรับบริจาคเอาเถอะก็ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงอะไร ถ้าคนอื่นเขาเห็นว่าทำงานได้ดีจะบริจาค คนอื่นก็มีสิทธิ์บริจาค แต่จะมาบอกว่าตัวเองทำงานไม่ได้รับการบริจาคใดๆอันนี้มันไม่ตรง การรับบริจาคก็ไม่ใช่เรื่องผิดถ้าคนอื่นเขาเห็นว่าดี แต่ สำคัญว่าดีจริงหรือเปล่า พยายามจะสร้างองค์กรขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมีพระที่ พูดกันโดยตรงเลยว่าท่านไม่ได้มีสัมมาอาชีพ ไม่ได้มีความเป็นพระ แต่กลับไม่ไปตรวจสอบไม่ไปจัดการเขา แล้วพูดก็พูดเถอะ ที่ไม่ควรจะไปอุ้มไปอุ้ม อ่ะถ้าใครจำกรณีหลวงปู่แสงได้ก็จะชัดเจน เป็นพระจับเนื้อจับตัวผู้หญิงอย่างนั้นน่ะ อาบัติสังฆาทิเศษ เป็นพระไปจับเนื้อจับตัวผู้หญิงได้ยังไง หลายคนก็พยายามแก้ให้ว่าท่านอายุมากแล้วความจำเลอะเลือน เอาเถอะถ้าความจำเลอะเลือนก็ก็แล้วไป แต่นั่นแหละทีมนี้เขาก็ไปพยายามที่จะไม่ให้ใครไปวิพากษ์วิจารณ์ เนี่ยอาตมา เอาเรื่องนี้มาสื่อเพื่อให้ทุกท่านได้รู้ว่าสังคมศาสนาเขาไม่ได้เอากฎหมายไปจัดการกัน ทีนี้ถ้าใครจะทำหน้าที่รักษาพระศาสนาตัวเองเนี่ยต้องเป็นคนตรงจริง ไม่ใช่ว่าเลือกปฏิบัติ ที่สำคัญคือ ใสสะอาด ไม่เห็นแก่ผลประโยชน์ ซึ่งอันเนี้ยมาพูดกันโดยตรงเลยว่าอาตมาไม่รู้นะว่าหมีจะรู้หรือไม่รู้ แต่คุณอนันตชัยเนี่ยได้รับ จากวัดพระนอน ที่สร้างเหรียญพระเจ้าอโศก ถ้าอาตมาจำข้อมูลไม่ผิดนะจากป้ายเนี่ยที่ก็ถ่ายภาพโชว์เนี่ยสองล้านบาท วัดมอบให้ สนับสนุน ทนายกองทัพธรรมมูลนิธิ ถามว่าถ้าวัดไม่มีรายได้วัดเอาที่ไหนมาสนับสนุน แล้ววัดมีรายได้เพราะมีการร่วมกันสร้างเหรียญ ทั้งที่ในพระไตรปิฎกก็ไม่ได้ส่งเสริมให้มีการปลูกเสกอะไรเลย วัดได้เท่าไหร่ มูลนิธิได้เท่าไหร่ แล้วอย่างเงี้ยถามว่าหมีรู้ไหม แล้วถามว่าอย่างเงี้ยใสสะอาดไหม ตัวเองจะไปจัดการคนอื่นมือตัวเองต้องสะอาดก่อน ถ้ามือตัวเองเปื้อนผ้าที่ถืออยู่เปื้อนจะไปเช็ดพระพุทธรูปให้สะอาดเนี่ยมันสะอาดได้ง่ายไหม มันไม่ใช่นะ นี่อาตมาเอามาสื่อเพื่อให้หลายคนได้รู้ได้เข้าใจ ในเรื่องของสังคมศาสนาตัวเองจะติติงตัวเองต้องมาดูตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยสะอาดพอไหม ถ้าสะอาดพอติติงด้วยเมตตาให้ปัญญา ถ้าให้เมตตาให้ปัญญาแล้วเขาแก้ไม่ได้อ้าวแก้ไม่ได้ก็คือแก้ไม่ได้ เมื่ออาจารย์สุจินต์อาจารย์สุจินต์ก็จะเป็นอย่างนั้นไปตลอดตาย ขณะเดียวกันเนี่ยอ่ะอย่างบางสำนัก เน้นสิ้นคิด ซึ่งก็มีหลายที่เขาว่าอย่างนั้นมันไม่ใช่อ่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนอย่างนั้น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนหยุดคิดพระพุทธเจ้าบอกบาปเกิดจากอารมณ์ใดบุคคลพึงห้ามใจจากอารมณ์นั้น ไม่ใช่ห้ามความคิดไปทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ใช่ เพราะความคิดธรรมดาธรรมดา มันไม่เกี่ยวกับบุญกับบาปมันมีอยู่ เนี่ยเช้านี้จะไปส่งลูกก่อนหรือว่าจะรดน้ำต้นไม้ก่อน ไอ้ความคิดอย่างนี้มันเป็นบาปอะไรไหม ไม่ใช่เลย ซึ่งอันนี้ก็มีคนที่ก็ทักท้วงแต่เอาเถอะเมื่อทางนั้นจะเชื่องั้นพิสูจน์กันไป เอาเลยชาติหนึ่งถ้าคุณเชื่อว่าอย่างนี้ถูกคุณพิสูจน์ไปเลยชาติหนึ่ง ในสังคมศาสนาเต็มที่ก็วิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ไม่ใช่ว่าเอากฎหมายไปจัดการกัน แล้วผู้ก็พูดเถอะทีมทนายกองทัพธรรมยังไม่เหมาะ เรื่องเรื่องคือชอบเอาความรู้ไปยกตนข่มคนเราอื่น ทั้งที่ตัวอนันตชัยเองตัวเองก็ไม่ได้จบปริญญาใดๆตัวอนันตชัยเองก็ไม่ได้เรียนบาลี และตัวเองก็ไม่ได้แตกฉานในพระไตรปิฎก แต่ชอบเอาตรงเนี้ยไปอ้างแล้วกดคนเราอื่น อะไรมาเจอมากับตัว ที่พูดเนี่ยอะไรมันไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้แค้นไม่ได้ถือสาอะไรเขาเลยนะ สมเพช ชอบเอาเรื่องความรู้พระไตรปิฎกไปกดคนเราอื่น ทั้งที่จริงๆแล้วภิกษุในสมัยพุทธกาลท่านก็ไม่ได้แจ่มแจ้งพระไตรปิฎก และก็มีอยู่ผู้ที่จำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้เยอะได้มากแต่ไม่บรรลุ ใครที่ศึกษาประวัติสาวกมาคงเคยได้ยินพระโปธิละ ได้ฉายาพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ทรงจำพุทธพจน์ก็มากสาธยายก็มาก แต่เวลาไปถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทักว่าอ่ะท่านใบลานเปล่ามาแล้วหรือ เวลาจะจากพระพุทธเจ้าไปพระพุทธเจ้าก็บอกว่าอ่ะจะไปแล้วหรือท่านใบลานเปล่า พระพุทธเจ้าเรียกงี้เลยนะ ท่านมีเจตนาจะเรียกเพื่อสะดุดใจว่าเอ๊ะเราเนี่ยมันมันได้แต่ใบลานเปล่า ใบลานเยอะแยะแต่มันเปล่า มันไม่มีเนื้อหาอะไร ทรงจำได้เยอะทรงจำได้มากบอกสอนก็มากแต่ตัวเองเนี่ย ไม่ได้อริคุณอะไรเลย ตัวเองไม่ได้พ้นทุกข์ไปโดยกรณีใดๆเลย อันนี้มีมาแล้ว ในสมัยพุทธกาล แล้วก็มีด้วยที่ภิกษุบางเหล่าขอฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเพียงครั้งเดียว อาตมาจำชื่อท่านไม่ได้แล้ว แต่ขอเจอพระพุทธเจ้าครั้งเดียวขอฟังธรรมครั้งเดียว เมื่อได้เจอแล้วได้ฟังแล้วจากนั้นเอาไปปฏิบัติแล้วท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง อาตมาขอไปอาตมาจำชื่อท่านไม่ได้ ในสมัยพุทธกาลเขาไม่ได้เรียนบาลีเขาไม่ได้เรียนกันมาก หรืออาจจะมีภาษาบาลีเป็นภาษาพื้นถิ่น แต่ที่แน่ๆเขาไม่ได้เรียนกันเยอะไม่ได้เรียนกันมากทำไมเขายังบรรลุความเป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้ แต่อนันตชัยก็ตามหมีก็ตามพยายามต้องเรียน เรียนบาลีเรียนหลักสูตรพระไตรปิฎก แล้วก็อ้างสมเด็จสังฆราช ว่าถ้าใครไม่เรียนจะไปเปิดสำนักจะไปเป็นวิปัสสนาจารย์ไม่ได้ อันนี้พยายามโหนนะเนี่ย โหนสังฆราช โหนพระไตรปิฎก ชอบเอาสิ่งเหล่านี้ไปกดคนเราอื่น เนี่ยใครเคยติดตามข่าวก็ต้องรู้ถามอาตมาท่านจบอะไรมา ล่าสุดเราไปถามอาจารย์เบียร์อีก แต่การจบ หลักสูตรนักธรรมตรีก็ตามโทก็ตามเอกก็ตามมันไม่ใช่สิ่งยืนยันความเจริญในสังคมศาสนาโดยกรณีใดๆเลย และอย่าว่าแต่จบหลักสูตรนักธรรม ต่อให้จบปริญญา อาตมาถามโยมว่าปริญญาเก้าแล้วสึกไปมีลูกมีเมียเนี่ยมีไหม ปริญญาแปดผูกคอตายมีไหม เมื่อหลายปีก่อนปริญญาแปดผูกคอตายวัดหลวงด้วย และตัวเองเป็นถึงพระธรรมทูต ปริญญาแปดผูกคอตาย และปริญญาเจ็ดสึกมีไหม มหาหมี ได้ข่าวว่าจบปริญญาเจ็ด อาตมาถามว่าถ้าจบปริญญาเจ็ดรู้มากรู้ดีสึกไปทำไม ถ้าเรียนแล้วเจริญก้าวหน้าเนี่ยสึกไปทำไม หลวงปู่หลวงตาที่ท่านไม่ได้จบ นักธรรม ไม่ได้จบปริญญาแต่ท่านยังรักษาศีลรักษาวินัยอยู่ได้จนแก่จนตาย ถามว่าท่านเจริญกว่าไหม ต่อให้ท่านไม่ได้จบนักธรรม พูดกันง่ายๆเลยอย่างอาตมาเนี่ย อาตมาไม่เสพเมถุน ตั้งแต่เกิด กระทั่งมาถึงวันนี้ อาตมาฉันอาหารวันละหนึ่งมื้อ ตั้งแต่พรรษาหนึ่งมาถึงวันนี้ อาตมาไม่รับเงินตั้งแต่พรรษาหนึ่งกระทั่งมาถึงวันนี้ อาตมาไม่มีกรรมชั่วที่ตัวเองจะต้องละอายใจ อาตมาเคยผิดอาตมาขอสงฆ์อยู่กรรม เคยทำผิด และอาตมาก็ยืนยันได้ว่าในบรรดาสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายอาตมาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า โยมจะไปเคารพคนจบปริญญาเก้าก็แล้วแต่โยม